ถังน้ำที่เราคุยกันกับผู้มุ่งหวังนะครับเราก็จะเขียนอย่างนี้ครับ ชีวิตของคนเราคนหนึ่งเนี่ยเหมือนมีถังน้ำใบใบหนึ่ง นะครับ ซึ่งถังน้ำอันนี้มันก็จะมีรูรั่ว รอบๆเช่นค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเสื้อผ้า ค่าผ่อนบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าต่างๆจิปาถะค่าภาษีนะครับ ทีนี้เวลาที่เราคนเราเนี่ยมีรายจ่ายแบบนี้เราเรียกว่ารายจ่ายถาวร นะครับ รายจ่ายถาวรแปลว่ารายจ่ายพวกนี้ยังไงเราก็ต้องจ่าย ทีนี้เรามามองดูรายรับกันของเราบ้าง รายรับของเราส่วนใหญ่แล้วครับมันจะเป็นรายรับแบบที่เรา ทำงานเป็น job by job หรือว่าเรารับเป็นเงินเดือนเนาะนะครับ ถ้าเรามองภาพนี้เราจะเห็นเลยว่าเมื่อรายรับของเราเนี่ยเติมทุกๆเดือนแต่ว่ารายจ่ายของเราเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลานั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะเราคงไม่ได้คาดหวังให้เติมจนน้ำเต็มถัง จริงไหมครับเราเพียงแค่คาดหวังให้มันออกได้ทุกรูเท่านั้นเอง แต่อย่าลืมครับว่ายิ่งเวลาที่ผ่านไป รูพวกนี้มันจะยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยอัตราเงินเฟ้อ นะครับ นั่นก็หมายความว่ารายจ่ายถาวรของเราทุกคนนะครับจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่หลายๆคนจะต้องทำมาหาเพิ่มนะครับทำอาชีพที่สองทำอาชีพที่สาม และก็อาชีพที่สี่ แต่ว่าอย่าลืมนะครับเราจะทำกี่อาชีพก็ตามเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวัน นั่นหมายความว่าถ้าเราทำงานสุดความสามารถได้รายได้อยู่ประมาณก้อนหนึ่ง นะครับ เราจะทำรายได้ให้เป็นสองก้อนแบบนี้ บางครั้งบางทีมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเรามีข้อจำกัดของแรงและเวลาจริงไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้แข่งขันกับ รายจ่ายถาวรที่เป็น รูรั่วพวกนี้ได้นะครับวันนี้เราก็เลยสร้าง ก๊อกน้ำขึ้นมาครับ ก๊อกน้ำอันนี้ครับ คือธุรกิจที่เราสร้างให้เป็นระบบนะครับเมื่อวันหนึ่งที่ระบบทำงานได้และน้ำนะครับไหลเข้ามานะครับจนวันหนึ่งระดับน้ำตรงนี้ครับ มันมากกว่ารูรั่วที่เราจ่าย ถือว่าเรามีสภาพคล่องที่ดีพอสมควร แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่วันไหนก็ตามที่น้ำนะครับขึ้นมาเต็มถังนี้แล้วล้นออกจากข้างบน อันนั้นเราเรียกว่าความมั่งคั่งครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะเลือกงานที่สร้างระบบแบบนี้ได้นะครับมันก็มีอยู่ สองสาม อย่างนะครับที่ทำให้เรามีระบบเป็นของตัวเองได้ นั่นคือหนึ่ง นะครับ เราต้องมีค่าเช่า ที่ไหลเข้ามาต่อเนื่องทุกๆเดือนนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีทรัพย์สินจำนวนหนึ่งที่ให้คนอื่นเช่า สอง เราต้องมีเงินปันผล นะครับก็คือเราได้ถือหุ้นกับบริษัทใหญ่ๆและเราได้ผลตอบแทนปันผลแบบนี้ ทุกๆเดือนมากกว่ารายจ่ายของรายเดือน สามนะครับเราต้องมีดอกเบี้ย สังเกตดูแล้วสามอย่างเนี้ยครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่ข้อสี่ครับเป็นเรื่องที่คนธรรมดาสามารถสร้างระบบได้ ก็คือเราทำงาน หรือทำกิจกรรมบางอย่างที่มีค่าลิขสิทธิ์ครับ และโรเบิร์ตคิโยสกิพูดไว้ในหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับโรงเรียนสอนธุรกิจว่าคนธรรมดาทุกๆคนเราสามารถที่จะสร้าง งานที่มีค่าลิขสิทธิ์แบบนี้และสร้างผลตอบแทนให้เราได้เป็นก๊อกน้ำแบบนี้ วันไหนก็ตามครับที่รายรับของเรามากกว่ารายจ่ายสามเท่าหรือล้นออกมาจากข้างบนเราจะมีอิสรภาพทางการเงินครับ วันนี้ฝากแนวคิดเรื่องของแก้วน้ำกับก๊อกน้ำ ที่ต้องเผชิญกับรูรั่วไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ Kobkhun ครับ